เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างมงคลธรรมสถานปทุมธานีรวมตัวกันเผาโลงศพร้องเรียนหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบการดำเนินงานของคณะผู้บริหารของสมาคมสว่างมงคลธรรมสถานปทุมธานีแต่เรื่องความไม่โปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีนายประภาวินวรพัฒน์สกุลคณะกรรมการสมาคมพร้อมกับว่าที่ร้อยตรีสมสารอธิเวชทนายความอาสาของสมาคมยื่นหนังสือข้อสงสัยเกี่ยวกับการบริหารของสมาคมให้กับนายณัฐนันท์นิ่มนวลปลัดอำเภอธัญบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจตรีบุญยรัตน์ผู้กิ่งเงินสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.ธัญบุรีซึ่งในขณะนี้สมาคมสว่างมงคลธรรมสถานปทุมธานีอยู่ระหว่างการก่อสร้างวิหารและการก่อสร้างอื่นๆแต่ไม่เคยมีการชี้แจงเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายประจำเดือนและประจำปีของสมาคม ทั้งนี้มีข้อเรียกร้อง 5 ข้อในเรื่องการก่อสร้างวิหารขอให้ตรวจสอบว่ามีการก่อสร้างผิดจากแบบในการขออนุญาตและมีการต่อเติมโดยไม่ได้แจ้งแก้ไขแบบต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนที่เข้ามาทำบุญในอนาคต และขอให้ตรวจสอบการรับบริจาคการตรวจสอบบัญชีสมาคมให้เป็นไปด้วยความโปร่งใส พร้อมขอให้ตรวจสอบการก่อสร้างทุกชนิดในพื้นที่สมาคมว่าได้ขออนุญาตก่อสร้างถูกต้องหรือไม่ นอกจากนี้ยังขอให้ตรวจสอบการบริหารงานการประชุมต่างๆว่ามีเอกสารครบถ้วนหรือไม่ และสุดท้ายขอให้ตรวจสอบมติที่ประชุมของคณะกรรมการในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงการก่อสร้างหรือการเบิกจ่ายเงินของสมาคมทั้งหมด ทั้งนี้ปลัดอำเภอธัญบุรีได้รับเรื่องและพร้อมจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตรวจสอบต่อไป สนชัยใกล้แก้วรายงาน ที่บริเวณหน้าร้านขายของชำชื่อชัยพรเบ็ดเตล็ดในพื้นที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวภายในร้านมีการขายของหลากหลายทั้งข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มน้ำอัดลมขนมและที่น่าสะดุดตาเป็นป้ายทวงหนี้2ป้ายห้อยอยู่หน้าร้านทำให้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อของร้านนี้ต้องมายืนดูป้ายที่ห้อยไว้เป็นลักษณะการเขียนระบายความในใจของเจ้าของร้านที่มีลูกค้ามาเซ็นเอาของไปแล้วไม่ยอมมาจ่ายโดยมีการระบุชื่อชัดเจน2รายรวมยอดเงินกว่า 6,000 บาท ลูกค้าที่มาซื้อของร้านนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นป้ายขนมแกว่งไปมาก็ทำให้สงสัยและต้องจับมาอ่านเมื่ออ่านป้ายที่เขียนไว้ก็รู้สึกไม่กล้าเซ็นแต่พ่อค้าร้านนี้นิสัยดีใครเงินไม่พอก็ให้เชื่อให้เซ็นไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นแต่ดูจากป้ายที่เขียนชื่อเอาไว้ก็ไม่น่าทำกันขนาดนี้ ต่อมาผู้สื่อข่าวพูดคุยกับนายชัยพรสวัสดีอายุ63ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านและเป็นผู้ที่เขียนป้ายทวงหนี้ได้บอกว่าเปิดร้านมานานหลายปีแล้วก็เจอลูกค้าหลายรูปแบบมาเชื่อมาขอเซ็นก็ให้ 3-4 วันซึ่งจ่ายก็มีขอแค่คนที่มีสัจจะเท่านั้นพอ และเหตุที่ตนเขียนป้ายทวงหนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะคิดว่ายังไงก็คงไม่ได้คืนเนื่องจากสองคนนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว ที่เขียนก็ไม่ได้ว่าใครแค่อยากจะป้องปรามเอาไว้เพื่อไม่ให้คนที่จะมาเซ็นอีกจริงๆจะไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำขนาดนั้นใครไม่มีก็ให้เซ็นแต่ขอแค่คนที่รักษาคำพูด บางคนมาไม่มีตังมาเลยก็ขอติดไปก่อนวันนั้นวันนี้จ่ายก็ไม่ว่าแต่ที่เขียนป้ายติดแบบนี้อยากให้คนที่รู้จักสองคนนี้ได้ฝากไปบอกด้วยว่าถ้ามีก็ทยอยมาใช้หนี้บ้างเพราะขายของได้กำไรน้อยเนื่องจากต้องลงทุนแล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับร้านในอีกให้คิดถึงใจเขาใจเราทุกอย่างมันมีต้นทุน เนรมิตมงคลกิติการรายงาน นายกรโชติอนันต์สิริกมลอายุ 52 ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านแม่ตำป่าลานตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาใช้พื้นที่ภายในบ้านทำเป็นโรงเพาะเลี้ยงผึ้งจิ๋วหรือชันโรงโดยทำรังไว้บริเวณพื้นที่ว่างภายในโรงรถและข้างบ้านกว่า 80 รังโดยเลี้ยงผึ้งชันโรงมานานแล้วกว่า 4 ปีสามารถสร้างรายได้ปีละหลายแสนบาท โดยจะเลี้ยงขายทั้งแบบยกรังเพื่อนำไปเลี้ยงเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายขี้ชันโรงและน้ำผึ้งชันโรงโดยราคาขายถ้าเป็นรังที่จะนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์ราคารังละ 500 จนถึง 1,500 บาท ถ้าเป็นขี้ชันโรงจะขายกิโลกรัมละ 1,000 บาทและสำหรับน้ำผึ้งชันโรงขายซีซีละ 2 บาทหรือขนาด 70 ซีซีขวดเล็กราคาขวดละ 1,400 บาทสำหรับตลาดในการซื้อขายชันโรงจะเป็นกลุ่มที่ใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของชันโรงและผู้เลี้ยงชันโรงตลอดจนลูกค้าทั่วไปที่ชอบบริโภคน้ำผึ้งชันโรงเนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูงซึ่งในแต่ละปีนั้นสามารถสร้างรายได้ปีละหลายแสนบาท นายโกรโชติบอกว่าหลังจากที่ตนลาออกจากที่ทำงานก็ได้ศึกษาการเลี้ยงชันโรงและมีใจรักในการเลี้ยงชันโรงซึ่งก็เคยไปศึกษากับคนเลี้ยงมาก่อน จากนั้นจึงทดลองเลี้ยงและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเลี้ยงจนผ่านมากว่า 4 ปีโดยขณะนี้ได้ทำการขยายชันโรงมากกว่า 80 รังเป็นสายพันธุ์ที่นำมาเลี้ยงมาจากภาคใต้สายพันธุ์ภาคเหนือก็จะมีสายพันธุ์ปากแตรขนเงินลาวีเซฟ ในการเลี้ยงชันโรงไม่ต้องดูแลมากเพราะจะออกหากินเองคนเลี้ยงมีเพียงหน้าที่ทำรังให้เขาอยู่และ1 ปีจะเก็บผลผลิตได้1 ครั้ง ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน ประชาชนชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเดินทางเข้าร่วมงานประเพณีบูชาเสาอินทขีฬหรือเสาหลักเมืองเชียงใหม่ที่บริเวณวัดเจดีย์หลวงวรวิหารภายในตัวเมืองเชียงใหม่โดยก่อนมีพิธีมีการแห่ขบวนอัญเชิญพระเจ้าฝนแสนหาอันเป็นพระพุทธรูปที่ดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลมาเป็นประธานในขบวนแห่รอบเมืองโดยภายในวัดมีพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่พระอุโบสถจากนั้นประชาชนต่างนำข้าวตอกดอกไม้ไปใส่ในขันดอกที่ทางวัดเตรียมไว้พร้อมทั้งจุดธูปเทียนบูชาเสาอินทขีฬกับรูปกุมการและฤาษีภายในบริเวณวัดเจดีย์หลวงทั้งนี้เพื่อให้บ้านเมืองอยู่สงบสุขร่มเย็นสำหรับช่วงเวลาทำพิธีบูชาเสาอินทขีฬมีช่วงปลายเดือน 8 ต่อต้นเดือน 9 วิหารอินทขีฬจะเปิดให้ประชาชนเข้าไปสักการะตั้งแต่เช้าเดือนเริ่มในวันแรม3ค่ำเดือน 8 เรียกว่าวันเข้าอินทขีฬและเข้าอินทขีฬจะมีไปจนถึงในวันขึ้น4ค่ำเดือน 9 ซึ่งเป็นวันออกอินทขีฬจึงเรียกว่าเดือน 8 เข้าเดือน 9 ออก สำหรับงานประเพณีบูชาเสาอินทขีฬและใส่ขันดอกจะจัดงานตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 9 มิถุนายนนี้ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนเข้าไปใส่ขันดอกได้ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงค่ำตลอดการจัดงาน นมในวัดไก่เลิกรายงาน